ที่วัดศรีอุบลรัตนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี และพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม แด่พระสงฆ์ เนื่องในวันมาฆบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวโดยมีพระราชธรรมสุธี เจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรัตนาราม รักษาการเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี แสดงพระธรรมเทศนานำพระภิกษุสงฆ์รับบิณฑบาต โดยมีกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุง พัฒนาบริเวณวัดให้มีความสะอาดสวยงาม เปิดกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน และมอบข้าวก้นบาท สิ่งของผู้ด้อยโอกาส ครอบครัวผู้ยากไร้ในชุมชนบุงกาแซว เทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน สาม ราย ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการ Kick off จังหวัดอุบลราชธานี ในการขับเคลื่อนบทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขยั่งยืนโดยการขับเคลื่อนบทบาทเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขยั่งยืน ภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างมหาเถรสมาคม กระทรวงมหาดไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และการบูรณาการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village จังหวัดอุบลราชธานี มีกิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม นำสู่ทานศีลภาวนา และการสงเคราะห์กิจกรรมหนึ่งวัดหนึ่งคลังยาและอาหาร กิจกรรมปลูกต้นไม้ได้บุญ และกิจกรรมพลังบวรจิตอาสาพัฒนาวัด
ครับเรียบ
อ่าแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ